ช้จนจะ Hit Pan แล้วนะดูรอยสิวนะ เห็นไหมคือทาแล้วคือผิวดูเนียนเลย เหมาะในช่วงนี้เลยอากาศร้อนต้องการอะไรที่แบบว่าเบาสบายผิวหน้านะลีชอบใช้อันนี้ของ Supermom นะ เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อเบามาก ให้การปกปิดสบายผิวเลย ติดทนแล้วก็คุมมันใช้เบอร์ 03 นะคะ เป็นสีเข้มสุด คือใช้จนจะ Hit Pan แล้ว แล้วก็พับไม่รู้หายไปไหนแล้ว เป็นเนื้อแป้งเบาๆเลย คือเรียกว่ามันเหมาะกับช่วงนี้อะเพราะว่าอากาศร้อน แล้วก็บางทีเราก็อยากได้ผิวหน้าที่มีความแบบดูเนียน ดูปกปิดหน่อย แล้วก็ยังคงความสบายผิวใช่ไหม อันนี้คือแบบเหมาะมากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวมาทาให้ดู ปึ๊บ นี่เห็นปะแล้วสีเขาดีมากอะทาแล้วหน้าไม่ลอยไม่เทา ดูดิ ผิวมีความแบบดูเนียนขึ้นเลย แล้วก็ยังรู้สึกสบายผิวหน้า คือทาแล้วคือผิวดูเนียนเลยนะดูรอยสิวนะ เห็นไหม คือปิดดีเลย รอยสิวรอยแดงต่างๆ ปิดได้ แต่ว่ายังรู้สึกสบายหน้าไม่หนักหน้า เนื้อแป้งคือเนียนไปกับผิวเลย ตอนนี้7 โมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะ เดี๋ยวมาดู finish look กันอีกรอบนึงค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ finish ผิวสวยมาก นี่คือใช้แค่แป้งอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ แล้วสีลิชอบมากเบอร์ 03 มันพอดีกับผิวอะแล้วก็หน้ามีความผ่องๆขึ้นนิดนึง
ตอนนี้ 10โมง41นะคะ เพิ่งล้างห้องน้ำเสร็จเลยนะ เป็นวันทำความสะอาดบ้านให้ดูกัน เหงื่อออกเห็นไหม แต่ว่าตัวแป้งอะไรก็ยังอยู่ทนดีนะ จะมีตรงจมูกอะที่จะมีแบบแป้งหลุดบ้างนะคะเราต้องซับเหงื่อหน่อย ร้อนมาก เปิดแต่พัดลมนะ ไม่ได้เปิดแอร์นะวันนี้ เนี่ยก็จะมีแป้งนะติดมาบ้างนะคะ แต่ว่าภาพรวมก็คือยังเกาะผิวดี สีแป้งอะไรก็ยังไม่หมองนะ หน้าไม่ drop นะคะ ตอนนี้6โมงจะครึ่งแล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ 11 ชั่วโมงแล้วนะ ที่ใช้แป้ง Supermom รุ่นนี้นะ วันนี้ทั้งวันนะคะ ซับเหงื่อไป 2 รอบ เพราะว่าอากาศร้อนมากแล้วบวกกับกิจกรรมของเราเนี่ยทำงานบ้านล้างห้องน้ำมีเดินตามลูกอะไรเงี้ยเล่นกับลูกอะไรเงี้ยก็เหงื่อออกแล้วก็ช่วงเย็นนะไปช่วยแม่แฟนตักข้าวด้วยนะคือตักข้าวใส่กระสอบทุกคนที่เป็นที่แบบเป็นข้าวเปลือกอะเหงื่อท่วมตัวตอนนี้นะมีหลุดไปบ้างตรงจมูกเห็นไหมส่วนเนี้ยที่เราเหงื่อออกเนี่ยหน้าผากแล้วมีความมันด้วยนะคือเนี่ยต้องแบบว่าดอกจันนิดนึงว่าวันนี้ทำกิจกรรมแบบหลากหลาย แล้วมันเรียกเหงื่อทั้งนั้นเลยซับมันให้ดูกันก่อนแล้วเติมแป้งให้ดูกัน ใครที่อยากได้ในเรื่องของว่าการปกปิดในระหว่างวันเพิ่มขึ้นก็สักประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยซับหน้าสักรอบนึงแล้วก็เติมแป้งได้นะทุกคนอ่ะให้ดูความมันดูดิ มันเท่านี้เองนะเนี่ย 11 ชั่วโมงนะคะซับมันครั้งแรก รุ่นนี้คือเติมได้ไม่เป็นคราบเลย พอเราลงแป้งไปก็จะเห็นเลยว่าผิวก็คือดูเนียนขึ้นเลย ใครที่แบบสีผิวคล้ายกันเนาะผิวเข้มเหมือนกันลองดูได้เบอร์ 03 ลิกใช้แล้วคือหน้าไม่ลอยไม่เทาอ่ะผิวเนียนมากแล้วก็เป็นเนื้อแป้งที่แบบเนื้อดีมากเลย เนื้อมีความเนียนเบาสบายผิว ไม่หนักหน้าเลยนะคะ คุมมันดีผิวสวย